หลังจากที่เก็บเกี่ยวทุเรียนกันไปแล้วนะครับผมบางสวนเนี่ยนะฮะมีอาการถอดใบถอดกิ่งนะครับผมหรือโดยเฉพาะบางสวนที่มีการโฉบสารเนี่ยนะครับผมต้นก็จะมีอาการโทรมครับนะฮะใบกิ่งเนี่ยถอดกันเป็นแถวเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นบางสวนที่เพิ่งลงปลูกทุเรียนนะครับผมอยากให้ต้นเนี่ยมีการขยายลำต้นไวนะครับผมแต่กิ่งก้านไวนะครับผมใบมาดีใบรัดดีใบเดินดีนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมซื้อมาใช้หลายยี่ห้อหลายตัวเหลือเกินนะครับผมในสวนเนี่ยโอ้โห นะครับเรียกว่ายาทุเรียนเนี่ยนะครับผมมีกันแบบ หลายยี่ห้อมากมายนะครับผมหลายตัวเลือกมากมายงั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมผมจะเอาสวนนะครับที่เป็นลูกค้าเรามาโชว์ให้ดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมผมบอกให้เลยครับนะฮะสั้นๆเลยครับเขาไม่ได้ทำอะไรประหลาดเลยครับเขาใช้แค่ยาฟู่กับเทพดินนะครับคำถามคือทำไมยาฟู่กับเทพดินเนี่ยนะครับผมมันถึงมีบทบาทในการช่วยนะครับทำใบนะครับฟื้นต้นได้ดีนะครับคำตอบง่ายๆเลยนะครับผมก็คืออีตัวเทพดินเนี่ยนะครับผมเขาเป็น humic นะครับผมแล้วก็มีเทคโนโลยี organic carbon compound นะครับแล้วก็จะเป็น biostimulant นะครับผมที่ช่วยในเรื่องของการจัดเรียงลำเลียงนะครับผมธาตุอาหารในดินนะครับผมเข้าสู่ ลำต้นนะครับแล้วที่สำคัญคือ humic ครับหลายๆคนหลายๆสวนครับโอ้โหได้ยินข้อมูลกันมามากมายว่า humic เนี่ยช่วยนะครับกระตุ้นการแตกรากนะครับผมช่วยให้รากเดินดีนะครับผมก็บอกเลยครับว่า humic นะครับผมที่อยู่ในตัวเทพดินเนี่ยนะครับเขาเป็น humic สูตรเฉพาะของเทพดินจริงๆเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ humic อยู่ในรูปแบบของเกล็ดนะครับผมทำละลายได้ดีดูดซึมได้ง่ายที่สำคัญคือเทคโนโลยี Warp Innovation นะครับผมคือฉีดตรงไหนวาร์ปตรงนั้นนะครับมันทำให้ทุเรียนหรือพืชนะครับเมื่อได้รับ humic จากเทพดินเข้าไปแล้วรากมาดีรากแตกดีโดยเฉพาะทุเรียนสวนไหนที่ทำสารนะครับผมรากหงิกรากมีปัญหาส่งผลทำให้ใบร่วงถอดกิ่งต้นมีปัญหาต่างๆนานาเอาเทพดินกับยาฟู่ไปฉีดรอบทรงพุ่มนะครับผมผมบอกเลยครับว่าเป็นการฟื้นต้นฟื้นดินที่ดีที่สุดนะครับผมรากมาดีรากแตกใหม่หนึ่งชุดคือทรงพุ่มคือใบคือยอดที่จะแตกขึ้นมาใหม่แน่นอนนะครับผมบอกเลยครับว่าเรื่องนี้เราพิสูจน์กันมาแล้วมากกว่าสามปีนะครับหลายๆสวนนะครับผมยอมรับครับชอบอกชอบใจยาฟู่กับเทพดินฟื้นต้นเก่งฟื้นดินเก่งที่สำคัญพูดเป็นเสียงเดียวกันสิบคนก็คือสิบคนเลยก็คือว่า ทุเรียนเนี่ยนะครับเมื่อได้รับเทพดินกับยาฟู่เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โห ใบมันมาดีดีซะเหลือเกินนะครับผมที่สำคัญคือใบมาไม่พอนะครับใบคลี่ไวนะครับผมใบแก่ไวเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยจะมีใบแค่ ห้าถึงหก ชุดเท่านั้นอายุของใบเนี่ยตั้งแต่การแทงยอดอ่อนแทงใบอ่อนขึ้นมาเนี่ยกว่าจะเป็นใบแก่เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละสวนแล้วแต่ฝนฟ้านะครับแล้วแต่แสงแดด แต่พอเป็นชุดใบนะครับผมที่มาจากเทพดินยาฟูโอ้ยเขาบอกกันว่าปีหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้ใบเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงเก้ารอบนะครับผมแล้วแต่สวนอีกเช่นเดียวกันเพราะว่าใบมันคลี่ไวครับใบออกพร้อมออกเสมอนะครับผมและสิ่งหนึ่งที่หลายๆสวนพูดเหมือนเหมือนกันเลยก็คือว่าพอใบมันออกพร้อมออกเสมอใบเขียวใบเข้มใบหนาใบใหญ่มันทำงานง่ายมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับผมพวกยาหนอนยาแมลงยาต่างๆนะครับผมก็เรียกว่าใช้ลดลงนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าเอ่อเลิกใช้หยุดใช้นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยพอทุเรียนเขาแทงยอดอ่อนมาเราต้องปกป้องนะครับผมยอดอ่อนใบอ่อนเพื่อให้พัฒนาเป็นใบแก่ใบสะสมอาหารในลำดับต่อไปนะครับผมบอกเลยครับว่ายาฟู่กับเทพดินนะครับผมเขาเก่งเรื่องทำใบจริงๆเก่งเรื่องทำให้ต้นเจริญเติบโตจริงๆนะครับยาฟู่กับเทพดินเนี่ยนะครับชุดที่ผมถืออยู่ตอนนี้เนี่ยหนึ่งชุดนะครับผมผสมน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรนะครับผมราคา สองพัน บาทนะครับมันจะมีชุดทดลองครับผสมน้ำได้สองร้อยลิตรนะครับผม ราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับผมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ลองดูนะครับต้นที่ถอดใบถอดกิ่งนะครับผมต้องการฟื้นต้นหลังจากโฉบสารต้องการเลี้ยงทุเรียนเอ่อเล็กนะครับผมอยากให้โตไวใบมาดียอดรัดดีหรือทุเรียนที่แบบว่าลงปลูกไปนานแล้วไม่โตสักทีไม่ไปไหนมาไหนนะครับลองครับลองเอายาฟู่คู่เทพดินไปฉีดพ่นดูนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้พบเจอกับผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดเอาเองนะครับ เป็นเรื่องราวที่คนทำสวน ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีบอกให้ผมฟังว่าตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ทำสวนมาไม่เคยเจอยาตัวไหนที่ใช้กับทุเรียน แล้วทำงานง่ายแบบนี้จริงๆและเขาขีดเส้นใต้มาเลยครับว่าเทพดินยาฟู่เก่งเรื่องฟื้นต้นจริงๆเก่งเรื่องการทำใบทำยอดจริงๆนะครับผมลองดูครับลองเปิดใจดูสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับหรือเพื่อนๆมีอะไรจะเสนอแนะนะครับผมก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันหรือทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ ได้เลยนะครับผม